พิธาออกมาประกาศด่วนแล้ว ศูนย์ประสานพรรคก้าวไกลโคราช จัดกิจกรรมนัดหมายสมาชิกพรรคก้าวไกลพบปะแลกเปลี่ยนรับฟังความคิดเห็นกับสสก้าวไกลจังหวัดนครราชสีมาทั้ง 3 เขต ประกอบด้วย เขต 1 นายฉัตร สุภัทรวณิช เขต 2 นายปิยชาติ รุจิพรวศิน และเขต 3 นายสุทธรศิลป์ พจน์ศักดิ์ โดยมีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลโฟนอินกับด้อมส้มโคราชกว่า 100 คน นายพิธากล่าวว่า ขอขอบคุณการทำงานอย่างหนักในช่วงก่อนวันเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม ทำให้เราสามารถเจาะไข่แดงซึ่งเป็นศูนย์กลางของโคราชได้สส3เขต ในฐานะที่เราเป็นพรรคใหม่ เป็นพรรคที่ถูกบดขยี้และถูกยุบพรรคมา ตนในฐานะผู้นำสู้ศึกการเลือกตั้งเป็นครั้งแรก รวมทั้งผู้สมัครหลายคนเป็นผู้สมัครหน้าใหม่ได้รับเลือกให้เป็นสสเขต และสสบัญชีรายชื่อ ถือเป็นสิ่งที่เราต้องภาคภูมิใจ นายพิธากล่าวต่อว่า ภารกิจในการเดินหน้าต่อไป ต้องทำงานการเมืองเชิงรุก เพื่อเป็นพรรคของมวลชน ที่มีกำลังขับเคลื่อนนำเสนอกฎหมายก้าวหน้าให้ประชาชนมีส่วนร่วม สำหรับจำนวนสมาชิกพรรคมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น ปัจจุบันมีมากกว่า 70,000 คน และมีผู้สมัครเฉลี่ย 8,000 ถึง 9,000 ต่อรายเดือน คาดว่าปลายปีนี้จะมีสมาชิกร่วมแสนคน ทำให้ก้าวไกลเป็นพรรคการเมืองที่มีสมาชิกมากที่สุด นายพิธากล่าวว่าทั้งนี้ประสบการณ์การหาเสียงเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดระยอง แสดงให้เห็นว่าการเมืองมีการปรับฐานคะแนนความนิยมสำหรับแฟนการเมืองที่รู้สึกผิดหวังและรู้สึกอกหัก ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่สนับสนุนพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติ แล้วแพ้การเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคม ได้เดินเข้ามาหาตนและบอกว่าจะเลือกพรรคก้าวไกลเพราะไม่ต้องการเสื้อเหลืองกับกปปส.นายพิธากล่าวต่อว่ามีความเกลียดชังในระบบคอร์รัปชันระบบอุปถัมภ์และทุนผูกขาดต้องการบุคคลที่เข้ามาต่อสู้กับระบบเหล่านี้ต้องเป็นคนอย่างนายรังสิมันต์โรมและนายวิโรจน์ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลขณะเดียวกันพี่น้องคนเสื้อแดงได้มาพูดคุยหาเหตุผลที่เลือกพรรคก้าวไกลไม่ใช่เพราะพรรคเพื่อไทยไม่ส่งผู้สมัครแต่เพราะต้องการต่อสู้กับ2มาตรฐานและเกลียดชังการรัฐประหารมีความรู้สึกว่าพรรคการเมืองเดียวที่สามารถต่อสู้กับการทำรัฐประหารรักษาให้ความเป็นคนเท่ากันคือพรรคก้าวไกลเท่านั้นดังนั้นบุคคลเหล่านี้ต้องการหาแพลตฟอร์มทางการเมืองที่สานต่ออุดมการณ์ซึ่งทุกสายตาจับจ้องมาที่พรรคก้าวไกลการรับสมัครสมาชิกต้องให้ความสำคัญและเดินหน้าโอบรับประชาชนทุกคนที่มีแนวคิดและนโยบายในทิศทางเดียวกันกับเราเราจะสลายขั้วความขัดแย้งในประเทศไทยได้อย่างแท้จริงคือการคืนความศรัทธาให้กับนักการเมืองคืนความศรัทธาให้กับระบอบรัฐสภาตนพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของทุกคนนายพิธากล่าว